สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้จะพามาอัปเดตชีวิตงัวน้อยเด้อพี่น้อง วัวน้อยอั่งเปา เกิดใส่มื้อตรุษจีนพอดีเนาะ ตอนแรกตั้งชื่อว่าตรุษจีน คิดไปคิดมาเลยเปลี่ยนใหม่เป็นอั่งเปา ชื่อม่วนม่วนงัวน้อยก็ได้ น้องอั่งเปาตัวแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง แม่เป็นงัวไทย พ่อเป็นงัวบรามัน ผสมกันออกมาได้น้องอั่งเปา แดงจึ่งขึ่ง ตาฮักตาฮัก กำลังขี้ดื้อ กำลังแบบ กำลังเรียนรู้อะ ชีวิตในโลกภายนอกอะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะ อายุ4มื้อ ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง คือหลืออยู่ น่ารัก ยามมื้อเช้าอากาศแจ่มใส เลี้ยงแล้วก็ฮักเนาะพี่น้อง น่ารักมาก น้องอั่งเปาจ้า อายุ4มื้อเลยพี่น้อง แม่ก็หวงหวงลูกเด้นะ คอยดูแลปกป้องลูกอยู่ใกล้ๆ บ่เคยห่างลูกเลย อ่ะ กินนมจ้ะ กินนม อั่งเปากำลังกินนมพี่น้อง